จดหมายถึงสมาชิก วันที่ 19 เมษายน 2547 ตอนความทุกข์สร้างชีวิต ณ ขณะนี้เป็นเวลา 10:30 น.โดยประมาณ ผมจอดรถเอาไว้ใต้ร่มเงาของต้นประดู่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาดูงามตาเหลือเกิน ต้นประดู่ที่ไม่เต้นกระเส่าไปตามโลก ต้นประดู่ที่ยืนนิ่งสงบท่ามกลางแสงแดดและสายลมแรงในขณะนี้ 2-3 วันนี้ผมยังคงทอดอาลัยตายอยากกับชีวิต กับเรื่องราวที่ดูมันจะซ้ำซากขึ้นทุกวัน ผมสามารถจะรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชีวิตของผม ผมจะไปไหน และที่แห่งนั้นจะเกิดเหตุการณ์อะไร ชีวิตของผมช่างน่าเวทนาเกินกว่าจะอธิบายได้ การเกิดมามีชีวิตกลายเป็นทาสของโลกโดยมารู้ตัวอีกทีก็เกือบจะสายเสียแล้ว ผมรู้ดีว่าณขณะนี้ผมถูกจองจำและกักขังบริเวณให้อยู่ได้แต่ด้ามขวานของไทย หากผมไปไกลกว่านี้ เขาจะต้องให้ผมทำบัตรผ่านทาง ผมเป็นสัตว์โลก แต่เขาไม่ให้ผมเดินทางเยี่ยงสัตว์โลก เขาแบ่งกั้นคอกกรงกันอย่างชัดเจนว่าคอกไหนของใคร กรงไหนของใคร ผมไม่ต่างจากสัตว์ที่น่าสงสารดีๆนี่เอง สายลมพัดกระโชกแรงเหลือเกินครับในเวลานี้ ผมเงยหน้าขึ้นรับสายลม และดูเหล่าใบไม้ที่พลิ้วสะบัดไปตามสายลม ต้นประดู่เหล่านี้ยืนนิ่ง แต่ใบของพวกมันกำลังเต้นระบำ สายลมพัดกระโชกแรงอีกแล้วครับ มันช่างน่ามหัศจรรย์อะไรเยี่ยงนี้ ผมคิดในใจว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ต้นประดู่เหล่านี้จะกำลังบอกอะไรบางอย่างกับผม เป็นอะไรที่ง่ายๆ อันมนุษย์หน้าโง่เยี่ยงผมไม่สามารถจะรู้และสัมผัสได้ ผมเงยหน้าขึ้นมองมวลหมู่ใบไม้ที่เลยจากหน้าของผมไปได้สัก20 เมตรเห็นจะได้ แสงจากดวงอาทิตย์ทาบทาไปที่สีเขียวของหมู่ใบไม้ ในขณะที่พวกมันกำลังเต้นระบำล้อสายลมที่พัดกระโชกแรง ในยามนี้พวกมันดูงามตาเสียนี่ก็ไร ข้าไม่เคยเคลื่อนตัวไปตามกระแสของโลกเลย ข้าอยู่ที่นี่เนิ่นนานมาหลายสิบปี ข้าอยู่ตั้งแต่ข้าตัวเล็กๆ ข้ามุ่งมั่นและดิ้นรนให้ชีวิตของข้าดำรงอยู่ให้ได้ ข้าอยากจะมีวันนี้ วันที่กิ่งใบของข้าได้ล้อไปกับสายลม โดยที่ไม่ได้ทำให้ลำต้นของข้าเป็นอันตรายแต่อย่างใด ข้ารอวันนี้มาตั้งหลายสิบปี ฉันไม่เห็นเข้าใจเรื่องที่ท่านว่าเลย ทำไมกิ่งใบที่พลิ้วสะบัดไปตามสายลม จะทำให้ท่านต้องได้รับอันตรายด้วยล่ะ ผมตั้งคำถามกับต้นไม้นี้ไป ต้นไม้นิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง พลันสายลม ก็พัดกระโชกแรงมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ต้นไม้สลัดใบสีน้ำตาลหลายสิบใบทิ้งลงจากต้น ปลิวไกลออกไปที่พื้นถนน เจ้าเข้าใจแล้วหรือยังกับคำตอบที่ข้าตอบให้เจ้าด้วยการสลัดใบทิ้งให้เจ้าดู ผมยังคงงงๆแล้วยังจับจ้องดูอาการของเหล่าแมกไม้ต่อไป ในวัยเด็ก ข้ายังรากลึกลงบนแผ่นดินไม่ได้ สายลมจะพาให้ลำต้นของข้าหลุดลอยไป ข้าต้องเร่งวันเร่งคืนให้รากลึกและใหญ่แผ่ขยายยึดเกาะกับแผ่นดิน จนวันหนึ่งข้าโตพอที่จะรู้ว่าข้าเข้มแข็งแล้ว เรื่องราวของสายลมที่ข้าคิดว่ามันเป็นโทษกลับไม่ได้เป็นโทษในเวลานี้เลย สายลมพาให้ข้าเกิดชีวิตใหม่ในทุกปี พาให้ข้าได้ผลิใบใหม่ ออกดอกออกผลขยายเผ่าพันธุ์สืบต่อกันไป สายลมยังพาให้กิ่งก้านของข้าแผ่ขยายปกป้องความร้อน ดูแลเอื้ออาทรคนที่ผ่านทางมาอย่างเจ้า และคนอีกหลายคนที่นั่งอยู่ใต้ใบของข้าในที่นี้ไงล่ะ ผมเริ่มมีอาการจุกอยู่ที่ลำคอ ผมรู้ได้ทันทีว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกเนี่ย ต้องอยู่กับปัญหา เพื่อว่าปัญหาที่เผชิญนั้นจะได้สร้างชีวิตเหมือนต้นประดู่ต้นนี้ ที่กำลังล้อสายลมอย่างมีความสุข โดยมีสายลมสร้างชีวิต ซึ่งสายลมก็เคยสร้างปัญหาเมื่อในอดีต ผมละสายตาจากมวลหมู่แมกไม้หันมาดูนาฬิกาบนหน้าปัดรถยนต์ ก็เป็นเวลา 10:59 น.ได้เวลาที่ผมจะกลับแล้วสิ ขอบใจนะต้นประดู่ สายลมพัดกระโชกแรงมาอีกวูบหนึ่ง งานนี้พัดมาทุกทิศทุกทาง ต้นประดู่ โชว์ใบที่เขียวขจีพริ้วสะบัดเต้นระบำให้ผมดูเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า ผมไม่มีทางอื่นที่จะหาความสุขได้ นอกจาก จะหาจากในกองทุกข์ ผมสตาร์ทรถยนต์เงยหน้าขึ้นมองต้นประดู่แล้วก็ขับรถจากมา จดหมายฉบับนี้เขียนขึ้นโดยบังเอิญที่เห็นต้นไม้พริ้วไหวดูงามตา ทำอย่างไรล่ะ ผมและท่านจะพริ้วไหวแบบต้นไม้นี้บ้าง พบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับลาไปก่อน